กราบสวัสดีท่านอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้กลุ่มของกระผมได้มานำเสนอ โครงการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากระบบคลองส่งน้ำชลประทานที่มีผลต่อแม่น้ำเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับ โดยที่กลุ่มของกระผมนะครับ จะแบ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจและสภาพสังคมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนการสัมภาษณ์นะครับ โดยเราจะเตรียมตัวเก็บแบบสัมภาษณ์นะครับ แล้วขั้นตอนที่สองคือเราจะเตรียมอุปกรณ์ ขั้นตอนที่สามคือเราจะแบ่งนิสิตเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ ขั้นตอนที่สี่คือเราจะเดินทางไปยังที่จะสัมภาษณ์นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวในการเก็บแบบสัมภาษณ์คนในพื้นที่นะครับ โดยเราจะเน้นในการแต่งกายที่เหมาะสม สวมเสื้อสุภาพ ใส่กางเกงขายาว ใส่รองเท้าผ้าใบ แขวนป้ายชื่อนิสิตที่มาเก็บข้อมูลจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อที่จะให้คนในพื้นที่เชื่อถือ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมในการสัมภาษณ์นะครับ เช่น แบบสัมภาษณ์ เครื่องเขียนต่างๆ คือเราต้องเตรียมไปให้พร้อมเพื่อที่จะได้มีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีความพร้อมในการสัมภาษณ์เลยนะครับ ครับ โดยที่เราจะแบ่งนิสิตเป็นกลุ่มย่อยเพื่อที่จะได้เข้าถึงชาวบ้านอย่างทั่วถึงครับ โดยเราจะแบ่งกลุ่มเศรษฐกิจอย่างละครึ่ง เพื่อที่จะไปอยู่กับกลุ่มสภาพสังคมอย่างละครึ่งครับ โดยเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่นะครับ เพื่อที่จะไปได้เก็บตัวอย่างแบบสอบถามจากชาวบ้านในอำเภอต่างๆของจังหวัดเพชรบุรีครับ ครับ โดยการเดินทางตามสถานที่จะสัมภาษณ์ชาวบ้านนะครับ โดยที่เราจะเดินทางโดยรถตู้ของประจำแต่ละกลุ่ม โดยที่เราจะเข้าไปในพื้นที่พื้นที่นั้นเพื่อที่จะสัมภาษณ์ชาวบ้านโดยการเข้าไปถึงที่บ้านของเขาได้เลยครับ เพื่อที่จะได้ไปพูดคุยกับเขาไปไปถามสารทุกข์สุขดิบกับเขา ได้ไปถามความเป็นอยู่ของเขา โดยที่เราจะได้ข้อมูลมาเขียนในแบบสอบถามครับ
ขั้นตอนการสัมภาษณ์ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าสัมภาษณ์ชาวบ้าน หนึ่ง มีการโหลดแอป จี พี เอส Duo เพื่อจับพิกัด สอง มีการแจกแบบฟอร์ม และบัตรเก็บข้อมูลนิสิต สาม ฟังคำแนะนำจากพี่ผู้ช่วยก่อนลงพื้นที่ เริ่มลงพื้นที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ที่แรก เริ่มที่ตลาดท่ายาง หนึ่ง เริ่มแบ่งแยกไปเป็นกลุ่มเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว สอง แนะนำตัวก่อนสัมภาษณ์ มีมิตรไมตรียิ้มแย้มกับชาวบ้าน สาม เริ่มสัมภาษณ์โดยไม่เป็นทางการแต่สุภาพ มีคำพูดที่กระชับ จับใจความได้ และไม่ควรใช้เวลานาน การสัมภาษณ์ หนึ่ง ไม่ควรให้ชาวบ้านทำแบบสอบถามเอง เนื่องจากใช้เวลานาน และอาจมีการเบื่อ สอง บันทึกข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ และ สาม บันทึกพิกัดจากแอป จี พี เอส Duo และนี่คือภาพเก็บตกจากการลงพื้นที่ ที่แรกที่เราไปคือตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ที่ที่สองที่เราไปคือตำบลหนองโสน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี นำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์มาคีย์ข้อมูลเพื่อทำรายงานต่อไป แต่อย่าลืมขอบคุณชาวบ้านที่สละเวลามาให้เราสัมภาษณ์ เพื่อนำไปประกอบการเรียนการสอน และสิ่งที่เราได้จากการสัมภาษณ์ครั้งนี้คือ หนึ่ง ความกล้า กล้าที่จะสอบถามหรือพูดคุยกับชาวบ้าน สอง ความมีน้ำใจของชาวบ้านที่สละเวลามาให้เราสัมภาษณ์ สาม ความมีมิตรไมตรีของชาวบ้านที่มีต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำพูด หรือขนมเครื่องดื่มที่เราสามารถนำกลับมาแบ่งเพื่อนได้อีก พวกเราทุกคนต้องขอบคุณชาวบ้านจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างมากที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คือรายชื่อสมาชิกสภาพสังคมและเศรษฐกิจครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ